จิตใจงามมารยาทเยี่ยมเปี่ยมรู้ทักษะปัญญากายนราเข้มแข็งยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยาโรงเรียนตามแนววิถีพุทธะและปัญญาอีสานในรูปแบบการศึกษาแบบออนแฮน สวัสดีครับสวัสดีเด็กๆชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับครูตาลจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและภละศึกษานะครับวันนี้นะครับเรามาต่อในหน่วยที่4นะครับเรื่องการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานนะครับการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานนะวันนี้นะครับเรามาต่อท่าการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ อ่าเรามาต่อท่าที่4และท่าที่5ให้จบนะครับอ่าให้เด็กๆนะครับเปิดหนังสือไปที่หน้า4 43นะครับหน้า43เนาะอ่าพอเปิดไปแล้วนะครับให้ดูที่ข้อที่1.4นะครับอ่าท่าท่าอะไรวันนี้เรามาเรียนท่าก้มแตะและยืนยืนเหยียดตัวนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือท่าก้มแตะแล้วก็ท่ายืนเหยียดเหยียดตัวแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ ยืนบิดตัวนะครับเรามาดูท่าแรกก่อนนะครับคือกาท่าก้มแตะยืนเหยียดตัวนะครับเขาบอกว่าท่านี้นะครับนักเรียนดูรูปภาพประกอบเนาะท่านี้ก็คือยืนตรงเท้าชิดนะครับชูแขนขึ้นเหนือเหนือศีรษะนะครับ ก้มตัวใช้มือทั้งสองข้างแตะที่พื้นนะครับแล้วกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับยืนตรงนะครับอันดับแรกยืนตรงเท้าชิดนะครับชูแขนขึ้นนะครับให้ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะเนาะชูแขนขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้นะครับแล้วก้มตัวลงนะครับก้มตัวลงนะครับก้มตัวลงใช้มือทั้งสองข้างนะครับแตะที่พื้นนะครับอปลายนิ้วแตะที่พื้นนะครับพอแตะแล้วนะครับ ให้นักเรียนกลับสู่ท่ายืนตรงนะครับยืดขึ้นอพอ,อเข้มอย่างนี้ใช่ไหมก็ยืดขึ้นนะครับแล้วก็กลับสู่ท่ายืนตรงนะครับอันนี้คือท่ายือนอก้มแต่ยืนเหยียดตัวนะครับตามท่านะต่อมาท่าที่3นะครับอ่ไม่ใช่ท่าที่2ของวันนี้เนาะก็คือท่าที่1.5นะครับท่าที่1.5่การยืนบิดตัวนะครับการยืนบิดตัวให้นักเรียน ถ้ายืนบิดตัวนะครับไปทางซ้ายแล้วก็บิดตัวกลับมาหน้าตรงนะครับแล้วก็บิดตัวไปทางขวาแล้วก็แล้วก็บิดตัวกลับมาหันหน้าตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ามันทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับให้เรายืนตรงนะครับยืนตรงนะครับการขยายขาออกนิดนึงนะครับกางขาออกนิดนึงให้เสมอกับหัวไหล่นะครับอ่าแล้วทีนี้ก็เท้าใส่เอวนะครับ เอามือเท้าใส่เอวเนาะยืนตรงแล้วก็บิดตัวไปทางด้านซ้ายนะครับบิดตัวไปทางด้านซ้ายพักไว้แล้วก็กลับมาหยุดท่าตรงท่าหน้าตรงนะครับพอบิดตัวไปทางด้านซ้ายแล้วทีก็สลับกันบิดตัวมาทางด้านขวานะครับบิดตัวทางด้านขวากลับมาท่าหน้าตรงนะครับอันนี้ก็คือการยืนบิดตัวนะครับซ้ายขวาสลับกันนะครับ ่านดรูปภาพเลยนะครับนักเรียนก็ลองไปฝึกดูนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าสำหรับท่าการเพื่อนไหวร่างกายโดยอยู่กับที่เนาะอ่าในหนังสือนะครับเขาเรียนอยู่กี่ท่าห้าท่านะครับสองอาทิตย์อ่าสองคลิปรวมกันเนาะครับห้าท่ามีท่าอะไรบ้างนะครับก็มีนะครับครูจะสรุปให้ฟังนะครับก็มีท่าที่เนื้อ้มงอตัวด้านหน้านะครับคือการใช้ ปลายนิ้วนะครับแตะที่พื roadmap. ้นนะครับก้มย่อตัวด้านหน้าใช้ปลายนิ้วแตะที่พื้นนะครับท่าที่แล้วเนาะท่าที่2ก็คือย่อเยืดอนะครับหรือว่าย่อยืดนะครับย่อยืดให้นเรียนย่อเข่าลงนะครับแล้วก็ยืดขึ้นย่อเข่าลงแล้วก็ยืดขึ้นนะครับอันนี้คือท่าที่2องท่าที่3นะครับยืนขยงยืนกลางแขนขยงยืนขยงกลางแขนนะครับสำหรับท่าที่3นะยืนขยงกลางแขนอันานท่านี้นะครับเราเรียนใน ครับก่อนแล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับท่าที่4ี่และท่าที่5นะครับก็คือก้มแต่ยืนเหยียดตัวนะครับแล้วก็การบิดตัวนะครับการยืนบิดตัวนะครับครบห้าท่าแล้วนะครับสําหรับการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เนาะแน่นอนนะครับท้ายคาบนะครับครูตังก็มีใบงานมาให้ทํานะครับให้เด็กๆนะครับเตรียมสมุดนะครับหรือว่ากระดาษมานะครับครับสำหรับใบงานนะครับใบงานที่6เนาะ หน่วยที่3.2การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ในท่าก้มแต่ยืนเหยียดตัวนะครับและกาายืนบิดตัวนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่านักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่นะครับในท่าก้มแต่ยืนเหยียดตัวและ การยืนบิดตัวโดยตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับคำถามข้อที่1เขาถามว่าการก้มแต่ยืนเหยียดตัวต้องยืนในลักษณะใดนะครับคำตอบก็คือยืนตรงเท้าชิดกันนะครับส่วนข้อที่2นะครับการก้มแต่ยืนเหยียดตัวปฏิบัติได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คือยืนตรงเท้าชิดกันชูแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับก้มตัวใช้มือทั้งสองข้าง แตะพื้นแล้วกลับสู่นะฮะท่ายืนตรงนะครับอ่าข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายของวันนี้นะการยืนบิดตัวนะครับปฏิบัติได้อย่างไรนะครับคาตอบก็คือท่ายืนบิดตัวนะครับไปไปทางซ้ายนะครับบิดตัวกลับมาหน้าตรงนะครับแล้วบิดตัวไปขวานะครับแล้วบิดตัว กลับมาหันหน้าตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือคําตอบของข้อที่3นะอ่าสำหรับไปงานที่6นะครับก็มีแค่3ข้อแค่นี้นะครับอ่าเด็กๆคนไหนทํา,าทเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปนะครับถ่งมาในลายส่วนตัวของครูไปชํำชั้นของตัวเองนะครับอ่าสำหรับวันนี้เนาะครูตานก็พอกล่าวคําว่า<ม>ขอบคุณครับลาบาย